ย่างหมูกันนะคะ นี่จ้ะ อร่อย อยู่หมูกระทะหนองกี่นะคะ บ้านสวน ซอย1นี่ค่ะสามชั้นเกรียมๆ
โหอายุยืนยาวหมื่นหมื่นปี
วุ้นเส้นยาวมาก
แม่ช่วยหน่อยสิ อายุยืนยาวหมื่นหมื่นปี
น้ำแดงยังไม่ได้ซื้อ
เออเดี๋ยวซื้อพรุ่งนี้ ทีเดียว พรุ่งนี้ซื้อแถวนู้นอ่ะแล้วก็เอาเข้าวัด
อร่อย อันนี้หมูนุ่ม
เดี๋ยวตอนออกไปเอา ดอกไม้เดี๋ยวค่อยแวะซื้อ
ฟินมาก อันนี้น้ำจิ้มอร่อยนะคะ มี3ราคาชุดเล็กชุดกลาง ชุดใหญ่ ชุดเล็ก300ชุดกลาง350ชุดใหญ่500ค่ะ หมูอร่อยน้ำจิ้มเด็ด พ่อค้าหล่อ วุ้นเส้น นี่ค่ะ ฟินเวอร์ อร่อยเหาะ บ๊ายบาย